ารย์ พระมหาสุมิตร ที่จะได้สืบวัดแตนตุลุงมงคล จากพ่อหลวงบ้านคือแก่บ้านพ่ออาจารย์แก่วัดแล้วก็พี่น้องในใจยะขกูลนิยมกิจของตุลุงมงคล หากว่าครั้งที่ตุลุงยังมีชีวิตอยู่ ศรัทธาที่มาส่งมือเข้าจังหัน มาใส่บาตรฟังธรรมวันพระวันศีล เป็นศรัทธาเหล่าประฝาง พระธาตุดอยหยุดพระธาลังสีสุทธารามริมขานใกล้เคียงที่เคยกึดกินกึดตานไปกันโลกนี้ตำบลดอนเปานี่ ได้ล่วงเกินตุลุงมงคลด้วยประการใด ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ได้ปากล้ำกำเหลือ ได้ขึ้นที่ต่ำได้ย่ำที่สูงสลาได้แปงขสาด ติดบอกไฟข้ามกายสรีระร่างของตุลุงมงคล หากล่วงเกินด้วยประการใด ขอคารวะด้วยข้าวตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อยมาสู่มา ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมแก่สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลาย ขอตุลุงอย่าได้เป็นห่วงวัดห่วงวา อย่าได้เป็นห่วงพี่น้องในขจยะขกูลนิยมกิจ อย่าได้ห่วงศรัทธา ขอฮือโป่งวัดโป่งวา หลวงพ่อแก่หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอพระครูสุทธิยานรังสีจะช่วยพอวัดเหมือนดังเก่า ฮือโป่งแก่ท่านพระมหาสุมิตรธรรมชีวีจะมาพอวัดสืบวัดแตนตุลุง อย่าได้ห่วงกุฏิวิหารศาลาอย่าได้ห่วงต้นไม้ต้นตอกที่ตุลุงเคยปลูกไว้ ขอฮือโป่งไว้แก่คนอยู่ปลายหลัง จะได้ช่วยกันพอดูแลให้เจริญเหมือนที่ตุลุงยังอยู่ ดังนั้นบัดนี้จะได้ขอขมาคารวะ มาเพื่อได้เป็นบาปเป็นกรรมต่อไป นิมนต์ท่านอาจารย์พระณัฐภูมิรินทร์ได้โอกาสกล่าวสุมาคารวะสรีระสังขารของตุลุงมงคลเตจะปัญโยณโอกาสบัดนี้
นมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า มีแต่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพ หลวงพ่อพระครูสุทธิยานรังสี เจ้าคณะอำเภอแม่วาง เจ้าวาดวัดรังสีสุทธาราม หลวงพ่อพระครูสุเมธธรรมวงศ์ เจ้าคณะตำบลดอนเปาเขตหนึ่ง พร้อมด้วยพระเจ้าพระสงฆ์ ขอความผาสุกในธรรม จงมีแก่บรรดาคณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย ในวันนี้เป็นกาละอันควร ที่เราจะได้สุมาคารวะ ยังสรีระร่างของพระอธิการมงคลเตชะปัญโย อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยยุทธ ถือว่า พระอธิการมงคลเตชะปัญโยนั้น เป็นเจ้าวาดรูปแรก แล้วก็เป็นปฐมเจ้าวาด ของวัดพระธาตุดอยยุทธตั้งแต่ ดำเนินการขอเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เก้าอี้มานั่ง
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นต้นมา
ปุ่นเก้าอี้อ่ะเก้าอี้แดงอ่ะ
ฉะนั้นกับผมในนามอันเตวสิก ในนามสัทธิวิหาริก ทุกรุ่นทุกรูปทุกคนของวัดดังศรีสุทธาราม ก่อนที่พระอธิการมงคลเตชะปัญโย จะได้ขึ้นมาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมจำพรรษาที่วัดพระธาตุดอยยุทธแห่งนี้นั้น พระอธิการมงคลเตชะปัญโยเคยเป็น อันเตวสิกในสำนักของวัดดังศรีสุทธาราม โดยมีหลวงพ่อพระครูสุทธิญาณรังสี เป็นพระกัมมวาจาจารย์เมื่อครั้งเข้ารับการอุปสมบท ที่พัทธสีมาวัดดังศรีสุทธาราม กับผมในนามลูกหลาน บ้านเราประฝางหมู่ที่สอง พร้อมด้วยศิษย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์ ปัจจุบันในสำนักวัดดังศรีสุทธารามก็มีอยู่สองรูป ที่เป็นอันเตวสิกที่อยู่ในวัด ก็คือพระอุทัยสุทธิยาโน พร้อมด้วยกับผมพระณัฐภูมิรินทร์เอกวรรณสิริ ที่อยู่ในสำนักวัดดังศรีสุทธารามปัจจุบัน จะได้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ ของคณะศรัทธาบ้านเราป่าฝางหมู่สองทุกหลังคาเฮือน ได้กล่าวสุมาคารวะเป็นลำดับต่อไป
ยังดีมันมีลม ถ้ามีลมเนี่ยมันจะขึ้นตั้งไงเนาะ อืม
แสนโศกา
ได้อย่างเสียอย่างเนาะ
น้ำตาอาบย้อยต่างมาเศร้าซอยคอยนองน้ำตา
หันของที่เนี่ยเขาเอาลงในกลุ่มส่งการ วัดอย่างภาษาสีชมพูอย่างลมบุ้มบุ้มนี่
เวลายามนั้นบ่ายสามโมงหนา
กำลัง เออ
ตุลุงกลจากลาสิทธิโยมใหญ่น้อย
เสมิงหรือเปล่าที่ผมไปเมื่อคืนน่ะ
ลาวัดลาวา
แต่ไม่อยู่นะปราสาทไม่อยู่นะเสมิงอ่ะ
ลาศรัทธาเศร้าซอย
แม่แม่แม่สาบ
ลาไปเรียบร้อยตึงหง
อ่า ตำบลแม่สาบอ่ะ
ลาตุลาพระสังฆองค์สงฆ์
หลายปีละ อืม
ดับจิตปิดผง
เมื่อคืนนะ
ลงเหียแล้วเจ้า
วันว่าเมื่อคืน
ลาสู่สวรรค์ลาพันลวดเข้านิพพานนั้นเล่าเมืองบน
แสดงว่าที่ไหน
ขอบุญตัวติดอุทิศกุศล ช่วยมาบันดล ส่งถึงตั้นเจ้า ถึงฮอดเมื่องายฮือเป็นคาบเข้า อย่างตอนนั้นเราตึงดี ฮือถึงเกศแก้วพระธาตุใสสี ขอบุญปารมีฮือมาเตื่อมตุ้ม หา นิจจัง บ่เตียงมัน กายา กายเกิดกับหินนา เงียงความ ตายเป็น เกิด กายมา พิษแผกไปเหย คือดังลุงปันนา ถอกแล้วตักแถม จากก็จากตั้ง เป็นคน
สิบแปดนี่ก็มีของตี มิถุนา
เปีย ที่แห่
ดอนแก้วในภาคลำปาง
เต็มโต
ไปอยู่เนาะ ไป
เมียน สง
ตั้งกล้องไว้ไหน
สารต้อง
ตั้งกล้องไว้ตรงไหน
เทว
ผมนะ
โห
เนี่ยโทรศัพท์เนี่ยกัน ผมมีกล้อง อ๋อถ่ายมือมาได้ ถ่ายได้ นวดมีขาตั้งถ่ายลงถ่ายลงเฟซบุ๊กได้ขาตั้งมีกับตั้งตั้งเอามาได้
แส นจาติหมื่นเอง
มีอยู่ เบนซ์
เสียงสารเสี
แต่พี่เบสนี่เป็นทหารมันยังหันมากัน
ยง แหบแห้
บ่มา เราจะมา
ง
มามา
โห
โอ้นี่มันเป็นตอน ที่วันหยุด
ยหา
เออ เป็นทหาร จะมาป้าหัวหน้าบ้าน
เสียงที่ล เวทนา ร่ำไห้ เสียงศิษย์และศรัทธาวอนสู่ เสียงญาติหิวหอดรัง ทเวทวังโส กา อาหัง วันตามิสิรสาขมาทเมพันเต สาธุ โอกาสะคาเดสรีรารังและติตาวิญญาณ พระอธิการมงคลเตชะปัญโยเจ้า บัดนี้โอกาสพิเศษก็มาถึงด้วยจิตคำหนึ่งบอกแล้ว เพราะว่าตั้นเจ้าจักในกากาดแก้วไปจากอาราม ข่วงแก้ววัดพระธาตุดอยยุทธสันฐานแก้วกว้าง ไปตามความจริงแห่งโลกอันเป็นที่เศร้าโศกเสมอกัน ย่อมปะกันที่หันตัดที่นั้นคือป่าช้าแดนดง อันเป็นแดนปลดปงเตควางยังสรีระร่างกายยัง กันหากบ่ฟังก็จะเผาจีไม้ตกต่ำไตปัทวีก็มีจะแลนา ขอตันอย่ามีใจ ว่าลายไฟหอย ในอาวาสกวงตังกุฏิศาลาบาทวิหาร ตั้งลูกศิษย์ขยโยมพระน้อยตั้งเลนหลานห้อยน้อยปูนห่วงอะไร ตั้งมิตรสหายวงใหญ่จำพรากคณะศรัทธา ผู้ดูแลอุปถากวัดวาศาสนาตั้งญาติกาตั้งหลาย อย่าได้มีใจ ไฟหอยอะไรประดาของปลูกปลูกไม้ของสืบสานไว้เป็นของสาธารณ ตั้งกิจการพระศาสนาทุกอย่างผู้อยู่ตั้งหลังจักช่วยกันแนะกันสร้าง เพื่อสืบสานยาวไปตามดังกรรมกรรมผานที่ได้ตั้งไว้ในใจจักได้ช่วยกันเอาใจใส่ดูแล เพราะการตายนั้นเป็นไปตามกฎธรรมชาติบ่มีภัยผู้ใดสามารถหลีกได้สักคน บัดนี้คณะศิษย์และคณะศรัทธาทั้งหลาย จึงได้ตกแต่งน้อมมายังธูปเทียนเข้าตอกดอกไม้ใส่ไว้เหนือคาน ธรรมเรศน้อมนิ้วเกตเพื่อว่าจะขอขมา และอาราธนาพระอธิการมงคลเตชะปัญโยตั้นเจ้า หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าตั้งหลายกระทำไปบ่สมปงควรล่วงล้ำ หากมีดาวด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันบ่งามมนเศร้าเข้ามาในเขตปมาตา จึงขอขมาลาโทษได้โปรดอโหสิกรรม อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรมอย่าได้เป็นนิวรณธรรมอันบ่ดีบ่งามขีดกัน ขอพลนาบุญกุศลอันมีพระครูสุทธิยานรังสี เจ้าคณะอำเภอแม่วางเจ้าอาวาสวัดรังสีสุทธาราม พร้อมด้วยคณะสงฆ์คณะศรัทธาบ้านเหล่าป่าฟางทุกหลังคาเฮือน ได้กระทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันอันนี้จุงบังจุงบันดล นำเอาดวงวิญญาณพระอธิการมงคลเตชะปัญโยตั้นเจ้า ได้ไปเกิดที่ผาเสริฐเมืองบนบุญกุศลแก่กา คือได้ถึงยังเวียงแก้วอันเป็นที่แล้วคือมหาเนรปาน บ่อยาจะเลนา
วันตามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมาทะเม ภันเต มะยา ตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพพัง สามินา กะตัง ปุญญัง ไมหัง ปัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ ตามิ ภันเต สัพพัง อะปะราธัง ขะมาเม ภันเต มะยา กะตัง ปุญญัง สามินา อนุโมทิตัพ สามินา ตัง ปุญญัง ไมหัง ทาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ วันตามิ ภันเต สัพพัง อะปะ ทัง ขมาทะเม ภันเต มะยากะตัง ปุญญัง สามินา อนุโม ตัพพัง สามินากะตัง ปุญญัง ไมหัง ตาตัพพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ นิมนต์ ท่านอาจารย์พระมหาสุมิตรพร้อมด้วยศรัทธาเอาขันเข้าไปเกณฑ์ที่แต้นผาสาท ระมัดระวังสายไฟกำนะครับเนยแล้วคว่ำขันลง ขออย่าให้ได้เป็นบาปเป็นกรรม แก่สมณะศรัทธา